สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดนะคะ หนึ่งศูนย์แปด พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ มีตัวแอดนำหน้าด้วย หรือสายด่วนตามนี้ได้เลยค่ะ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าสาม หรือสะดวกสแกน คิว อาร์ Code แคปหน้าจอและสแกนแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ มาวันนี้ราคาเริ่มต้นยังอยู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ องค์ละ สามร้อย บาท เริ่มจากนะคะ เริ่มจาก อันนี้พระอะไรไม่ทราบค่ะ แต่ว่าเป็นสนิมแดงนะ เป็นเนื้อชินสนิมแดงเป็นแบบนี้เลยค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เลี่ยมใส่กรอบนะคะ กรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สองนะคะ แบบนี้นะ พร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ มีห่วงพร้อมนะคะ สามร้อย บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญค่ะ เหรียญเลี่ยมพลาสติกนะคะ เหรียญเลี่ยมพลาสติก หลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะนะคะ แบบนี้เลยนะ เลี่ยมกรอบพลาสติกแบบนี้เลยค่ะ สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระหูยานค่ะ เนื้อชินหูยานนะคะ แบบนี้เลย ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์ สามร้อย บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระซุ้มกอค่ะ เลี่ยมกรอบเก่าๆมาแบบนี้เลยนะคะ เดิมๆแบบนี้พร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สามร้อย บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อ่า เป็นพระกิ่งค่ะ เป็นพระกิ่งมีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง ใส่กรอบพลาสติกแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระลีลาเนื้อดินนะคะ เลี่ยมกรอบเก่าๆมาแบบนี้เลยค่ะ ตามภาพแบบนี้ได้เลยนะคะ ตามภาพแบบนี้เลย สามร้อย บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เขาเรียกพระอะไรไม่ทราบ องค์ใหญ่ๆนะ เป็นเนื้อชินนะคะ เนื้อชิน องค์ใหญ่ๆนะคะ นี่เลยเก่าๆเลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ สามร้อย บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ องค์นี้ค่ะ ไม่มีอ่าไม่มีเสียงกิ่งนะคะ ไม่มีเสียงกิ่ง ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะคะ แปลกๆนะ นานๆจะเจอของแปลกๆนะคะ แบบนี้เลย อ่าด้านล่างเขียน มีชื่อว่าวัดคุ้งตำหนักนะคะ ด้านล่างวัดคุ้งตำหนักค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้ไม่มีเสียงกิ่งค่ะ ถือดอกบัวนะคะ ถือดอกบัวเก่าๆเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเป็นอุดนะคะ กิ่งอุดแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระที่แบบว่าถักลวดนะคะ ถักลวดเก่าๆนะ แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสม พระสมเด็จค่ะ ได้มาสององค์ แบบนี้นะ เริ่มจากองค์ขาวๆนะคะ สมเด็จรายการที่หนึ่งองค์ขาวๆนะคะ ไม่ทราบพิมพ์นะ สวยๆเก่าๆเลยนะคะ องค์นี้แห้งๆนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นสมเด็จรายการที่สองนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ สวยๆเก่าๆเลยนะคะ มวลสารเห็นชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป อ่า เป็นพระนางพญาค่ะ เก่าๆแห้งๆก่อนๆร่อนๆแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมกรอบมาแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นตะกรุดอะไรไม่ทราบนะคะ องค์เล็กๆนะ เนี่ย ตามภาพแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ได้มาสภาพแบบเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จอีกองค์หนึ่งนะคะ ใส่กรอบพลาสติกนะคะ เป็นแบบนี้เลย เลี่ยมใส่กรอบพลาสติกแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ ปิดทองแบบนี้เลย เก่าๆแห้งๆนะคะ แบบนี้นะคะ สวยๆเลย ใส่กรอบ เลี่ยมใส่กรอบพลาสติกนะคะ พร้อมขึ้นคอได้เลยแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปอันนี้ไม่ทราบเป็นพระอะไรนะคะ เป็นพระเนื้อดินเก่าๆสวยๆเลยนะคะ องค์นี้ สามร้อยบาทนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับรายการ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เซตนี้นะ ของดีของเด็ดท้ายคลิป เซตนี้นะคะ องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ องค์ละ หนึ่งพัน บาท เริ่มจากนะคะ เริ่มจาก รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เก่าๆเลยองค์นี้นะคะ มันๆนะคะ สวยๆนะ สวยมากเลยนะคะสามอ่าหนึ่งพันบาทนะคะหนึ่งพันบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะกระไหล่ทองเดิมๆห่วงเชื่อมแบบนี้เลยนะคะ กระไหล่ทองเดิมๆห่วงเชื่อมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งพันบาทนะคะหนึ่งพันบาท รายการต่อไปเป็นพระปิดตาค่ะ เจ้าของเดิมไม่ได้บอกเนื้อมานะคะ ว่าเป็นเป็นเนื้ออะไร เก่าๆแบบนี้เลยองค์เล็กๆแบบนี้เลยนะคะ ตามสภาพแบบนี้เลย หนึ่งพันบาทค่ะ รายการต่อไปเป็น เนื้อโลหะนะคะ เป็น พระผงสุพรรณเนื้อโลหะค่ะ เก่าๆนะคะสวยๆเลย มีน้ำหนักนะคะ สวยๆเลยนะคะ หนึ่งพันบาทนะคะหนึ่งพันบาทจบแล้วนะคะสำหรับรายการ หนึ่งพัน บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเลี่ยมค่ะ เลี่ยมเงิน เลี่ยมเงินเซตนี้นะคะ เลี่ยมเงินเซตนี้องค์ละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ เริ่มจาก ขุนแผนนะคะ พระขุนแผนเลี่ยมเงินนะคะสวยๆด้านหลังมีตะกรุดสองดอกแบบนี้นะคะ เก่าๆนะคะ องค์พระเก่าๆเลยเลี่ยมเงินนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเลี่ยมเงินค่ะ หลวงปู่ทวดเลี่ยมเงิน อันนี้เป็นเนื้อ เนื้อว่านนะคะ เนื้อว่าน แบบนี้เลยนะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลย เป็นเลี่ยมเงินนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็น เขี้ยวนะคะ เขี้ยวแกะเสือ รอยจานทั่วองค์เลยนะคะ เขี้ยวแกะเสือ เลี่ยมเงินนะคะ เลี่ยมเงิน เก่าๆสวยๆเลยนะคะ เลี่ยมเงินพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ นี่นะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับ อี พี ที่อ่า อี พี นี้นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ ขอบคุณมากจริงๆที่ว่าอุดหนุนกันเข้ามานะคะ ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ